ไปเที่ยวกันค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาไปเที่ยวเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่า Mendocino ค่ะ อยู่ทางด้านเหนือของซานฟรานซิสโกนะคะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพาน Golden Gate Bridge นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีหมอกลงพอสมควร แล้วก็นี่มีสารถีของดิฉันเหมือนเดิมคือพี่เควินนะคะ
สวัสดีครับ
เส้นทางที่จะไป Mendocino วันนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่วันนี้เราจะขับรถชมวิวเลียบชายฝั่งแปซิฟิก เราก็จะได้ชมวิวสวยๆ ไปด้วยกันนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงเลยนะคะโหแต่ตอนนี้เนี่ยบน Golden Gate Bridge นี่คือแบบว่าหมอกลงหนาจริงๆ ไม่รู้ว่าหมอกจะเป็นแบบนี้ตลอดทางหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ โอ้โห หลังจากเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะคะคุณ ตามทางมาเป็นเวลา 5 ชั่วโมงกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Mendocino แล้วค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ที่ที่พักของเรานะคะ ซึ่งชื่อว่า Mendocino Seaside Cottage เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในที่พักของเราจะหน้าตาเป็นยังไง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เอาของมาเก็บเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูกันด้านในค่ะว่าในคอตเทจของเรานั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะประตูสวยงามนะคะ นางก็จะมีล็อกเป็นหมายเลขนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ เราก็กดรหัสแล้วก็เข้ามาด้านในได้เลยเชิญค่ะ เข้ามาเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็สวยงามมากเลย มีเตียงอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะมีเตียงน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ นางก็จะมีสี turquoise นะคะเตียงแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นเตาผิงค่ะคุณ ซึ่งคืนนี้อาจจะได้ใช้นะคะ เพราะว่าเตาผิงเนี่ยจะให้ความร้อนได้ แล้วก็ตอนนี้อากาศมันก็ค่อนข้างเย็นๆอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งโซฟาสบายๆนะคะ แล้วก็อ๋อที่ฉันชอบอันนี้มากเลยคุณดูสินางมีไอ้กล้องส่องทางไกลนี่นะคะก็เอาไว้ดูผู้ชายอาบน้ำนะคะได้ เดี๋ยวมาดูห้องครัวกันดีกว่าตอนนี้ห้องครัวเป็นอย่างนี้เลยเดินเข้ามานิดเดียวก็เจอห้องครัวแล้วนะคะก็แน่นอนมีตู้เย็นนะคะประมาณนี้มีซิงค์ด้วยนะคะมีเครื่องทำกาแฟ นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตานะคะเตาสวยงามมากเลยก็สามารถทำกับข้าวได้เต็มที่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำป่ะนะคะอาจจะได้ทำนะคะห้องน้ำอยู่ด้านนี้ค่ะไปนี่ห้องน้ำสวยงามนะคะแล้วก็เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะซึ่งก็สามารถลงไปนั่งไปนอนกลิ้งอะไรได้สบายเลยนะคะก็ถือว่าเป็นคอตเทจที่สบายๆนะคะแล้วก็ริมทะเลมีเห็นวิวทะเลด้วยนะคะก็ถือว่าเลิศมากเลยส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะน่ารักมากนะคะนี่แล้วนางก็จะมีไอ้นี่ให้ด้วย นางก็จะมีแบบว่าโรบอะสองสีคุณดูสิมีโลโก้ที่พักของที่นี่ด้วยเห็นไหมคะน่ารักมากเลยค่ะมี2ตัวนะคะใส่สบายๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยชอบมากเลยยังไม่ได้ออกไปเลยนะเนี่ยก็คือตรงนี้สามารถออกไปข้างนอกได้ค่ะ เปิดไม่ได้ประตูเปิดไงอะ มาแล้วนี่สามารถออกไปด้านนอกได้ค่ะดีเนี่ยพอออกมาข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยตรงนี้ดิฉันก็เข้าใจว่าเป็นแบบว่าเก้าอี้นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบเราสามารถจัดแบบว่าจัดที่นั่งกินข้าวอะไรได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เราก็คือแบบว่ามาชมวิวออกมาชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากชอบจังเลย ตอนนี้นะคะทางทีมงานก็ออกมาเดินที่ downtown ค่ะ ซึ่ง downtown ในที่นี้ก็คือแบบว่าเป็นเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นพวกแบบว่าร้านรวงต่างๆ ส่วนด้านนี้พอหันมาฟืบนะคะ เราก็จะเจอทะเลค่ะคุณ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พระอาทิตย์เริ่มจากใกล้ๆตกดินนิดหน่อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือ Mendocino Bay ค่ะคุณ จะเห็นมีหมอกมีอะไรเข้ามาทางนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าตรงบริเวณนี้ก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายดีนะคะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะหิวแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณเข้ามานั่งด้านหลังน่ารักมากเลย ส่วนร้านนี้นะคะก็คือ Fog Eater Cafe นะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆ หลากหลายมากมายนะคะ ทุกอย่างเป็นมังสวิรัติเป็นเจหมดเลยค่ะ ดิฉันได้ถามพนักงานที่นี่แล้วนะคะ ก็เป็นอาหารเจหมดเลยทุกอย่าง ดิฉันก็จะจัดเต็มที่เลยค่ะ ไม่ธรรมดาเมนูมีอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะมีอะไรให้เรากินอร่อยๆกันบ้างนะคะ มาแล้วค่ะคุณขา อันนี้ของดิฉันมีซุปนะคะ เป็นซุปชีสบรอกโคลีนะคะ และอันนี้ก็เป็น pimento cheese นะคะ แล้วก็ขนมปังกรอบนะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีเป็น slider นะคะ slider อ๋อ เป็นมังสวิรัติหมดเลย น่ากินมากเลยอ่ะ จัดค่ะ จัดไปเลยอย่าได้รอช้านี่ อันนี้เป็นซุปนะคะชีสบรอกโคลีแล้วก็แทนที่นางจะใช้เบคอนนางใช้เป็นแบบ shiitake mushroom ใช้เห็ดหอมเด้อ สร้างสรรค์มากค่ะ นี่ร้อนจี่เลยอ่ะ อร่อย จัดไปค่ะ กรอบมากเลยอ่ะ ASMR โอเคสำหรับ main ของดิฉันนะคะก็คือเป็น Heirloom Grits นะคะ Heirloom Grits <laughs> น่าทานมากเลย นี่นะ ของพี่เควินเป็นอะไรฮะ
Southern plate cornmeal mac and cheese.
อร่อยเวอร์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็แต่งตัวเตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยนะคะสำหรับการจะไปเดิน hiking ค่ะ เพราะวันที่ 2 ที่ Mendocino เนี่ยเรามีเวลาเต็มวันเลยค่ะคุณขาที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไปเดิน hiking ในบริเวณ Mendocino Bay นะคะ แล้วก็ไปดู trail ต่างๆ ไปดูทะเลไปดูวิวทิวทัศน์เงี้ยค่ะ แถวๆนี้ไม่ได้ไปไกล แล้วเราก็จะไปเดินใน downtown อีกรอบนึง เพราะว่ายังมีอีกหลายที่นะคะที่อยากจะไปแวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันรู้มาว่าที่ Mendocino เนี่ยมีวัดจีนขนาดย่อมอยู่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
Are we ready to go hiking?
We're gonna go hike down to the coast.
Okay.
Hike to the coast. Speaking to the microphone. Testing 1 2 3.
ไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาจากด้านหลังของที่พักนะคะ แล้วก็ถนนนี้เป็นถนนเล็กๆค่ะ เป็นถนนแบบเลียบชายฝั่งมาทางด้านหลังอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมกัน ทางด้านนี้นะคะ คิดว่าเป็น Mendocino Headland State Park นะคะ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้แน่นอน เป็น Mendocino Bay ค่ะ เราก็เห็นทะเลสวยงามนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินอยู่เรียกว่า เฉียดผาค่ะ <laughs> เดินเฉียดผานะคะดูเอาเองนะคะก็แต่ยังไงทางทีมงานก็ระมัดระวังพอสมควรนะคะตรงที่พี่เควินยืนอยู่นางก็บอกว่าตรงนั้นก็หล่นแล้วหล่นเลยนะคะพบกันใหม่ชาติหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะทีมงานคุณเรียกว่าถ้าก้าวพลาดนี่ก็คือชีวิตเปลี่ยนนะคะก้าวพลาดชีวิตเปลี่ยนเลยตรงนี้นะคะ ว่าแล้วก็เสียวไส้ไปกันต่อดีกว่าค่ะคุณ เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ตรงนี้เรากำลังเดินไปอยู่บนแหลมนะคะแหลมตะลุมพุกเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันดูสิคะความสวยงาม นี่คือแบบว่าตั้งแต่อยู่แคลิฟอร์เนียมาเนี่ยไปทะเลมาหลายที่แต่ว่าดิฉันมีความรู้สึกว่า Mendocino เนี่ยนะคะใช้ได้คุณปังทะเลนางปังอยู่เพียงแต่ว่าลงไปว่ายไม่ได้เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าน้ำเย็นมากอากาศเย็นมากแต่ว่าทะเลสวยจังดูสิคะความสวยงาม Mendocino ทีมงานนะคะก็เดินไปนั่งไปเดินไปนั่งไปพอเจอตรงไหนสวยก็ถ่ายรูปค่ะไม่มีอะไรมากค่ะคุณ สวยจริงๆอ่ะตรงเนี้ย ดูความแบบว่าความน้ำทะเลความเขา ความผาค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนู้นก็มีน้องนกนะคะเต็มไปหมดเลยนางนวลเจ้าเอ๋ยค่ะเดินมาแค่นิดเดียวนะคะดิฉันก็เจออีกเวิ้งแล้วค่ะคุณอันนี้ก็เป็นเวิ้งนครชัยศรีนะคะมีอีกเหวหนึ่งแล้วค่ะก็เรียกว่าต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะเวลามาเดิน trail ตรงนี้นะคะเพราะว่าอันตรายอยู่เหมือนกันแต่ว่าความสวยนั้นหรือสวยมากค่ะ มาถึงตรงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็คือ It's a House นะคะ ลงไปก็คือเป็น It's a House เลยค่ะคุณขา แต่ว่าหาดทรายข้างล่างเนี่ยสวยมากเลย ก็จะเป็นแบบหินเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเริ่มจะวนใกล้เข้ามาที่ downtown แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป downtown กันค่ะ เผื่อว่าจะได้ไปวัดจีนด้วยปะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Temple of ขวานไถนะคะ ซึ่งเป็นวัดจีนแห่งเดียวนะคะใน Mendocino นี้ค่ะ Temple of ขวานไถนี่นะคะ เท่าที่ดิฉันศึกษามาจาก Google นิดนึง ดิฉันก็ทราบว่าวัดนี้นะคะเป็นวัดของทางลัทธิเต๋านะคะ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 1854 เลยทีเดียวค่ะคุณ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปด้านในดูนะคะว่าด้านในของวัดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วัดเล็กๆ น่ารักมากอย่างนี้นะคะ สรุปว่าเจ๊คนเฝ้านะคะ เขาไม่ได้ถ่ายรูปด้านในนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นการแสดงความเคารพนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีการถ่ายรูปด้านใน เจ๊ที่เขาเฝ้าอยู่ที่วัดด้านในนะคะ ก็อธิบายให้ฟังว่าวัดเนี้ยเกิดมาจากการที่กลุ่มของชาวพุทธลัทธิเต๋านะคะ ที่เดินทางย้ายมาจากประเทศจีนนะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรมาจนถึงอเมริกาก็เลยมีการสร้างวัดนี้ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามาถึงเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็นับถือเทพเจ้าก็มีบูชาเทพเจ้าอยู่ด้านในด้วยนะคะคุณ วันนี้ดิฉันและพี่เควินขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยทาง YouTube Thai Taryn ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ